พี่กิจเขาแต่งตัวเป็นยังไงนะ
เหมือนจะเป็นชุดสีขาวๆนะ
ไม่
รู้
จะมีตาสีเหลือง
ถ้าผมร้องเอื้อกเลยก็รู้นะโอเค
โอเคโอเคได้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 
วางแผนกันอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย ชัดชัดมากเฮ้ยกิจอะไรจ้วงอะไรเมื่อกี้
お前はもう死んでいる。何？
นี่คือเราแบบว่ายืนกันเท่มากเลย นะ
พี่ต้องเป็นไหม
เดี๋ยวนี่คือ
ไม่ใช่ว่าปาดปาดหมดนะเนี่ย
เออผมถอยจากกลุ่มนี้แล้วเนี่ยอันตราย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บคำถ่ายถ่ายปกคลิปก่อน อุ้ยแล้วตัวนี้มันเดินไปเดินมาเนี่ยน่ากลัวแป๊บนึงนะแป๊บนึงจัดองค์ประกอบก่อน
お前はもう死んでいる。何？
พูดกัน
อ้าว
นี่ไง
ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
ไป ถ่ายปกคลิป เกือบคอนเทนต์แล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับแล้ววันนี้ฮะเราอยู่เกม Roblox ใน map Murder Mystery สอง กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราอยู่กับถั่วแปบ Family ทั้งสี่คนเลยคนแรกฮะน้องกิจช่อง NaykritTH สวัสดีน้องกิจด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนต่อไปฮะพีจาก DopyBoi
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนต่อไปฮะเจ้าสัวจากช่อง MALAI
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าแล้วก็คนล่าสุดครับโบ๊ท บี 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 สี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออ โอเคฮะมา ก็เริ่มละ นะครับผมโบ๊ทดูนี่โบ๊ทดูนี่พี่มีของขวัญจะให้
ไม่ดูพี่
นี่ดูก่อน
ไม่
เอ้าดีๆเอาจริงๆดีดูดูดูหันหลังดูอ่าดูนี่พี่เห็นไหมพี่มีตุ๊กตาหมีให้เป็นไง
ต้องหยิบมีดมาแทง
บ้าบอหยิบมงหยิบมีดเลย
หมีซ่อนมีดหมีซ่อนมีด
นี่หรือว่าอยากได้อันนี้อ่านี่นี่เอาระเบิดไหมนี่นี่ระเบิดนี่นี่
เนี่ยเขามีระเบิดได้ยังไงกัน
ทำไมเอ้ยทำไมมีหลายอย่างจังเลย
เอามันเป็น item ไงใน map ใน map
มีดไหมพี่
เฮ้ยไม่มีนะมีดอะไม่มี
มีมีสักสิ่งมีสักสิ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
แล้วระเบิดได้จริงเหรอเนี่ย
ระเบิดได้จริง
ตูม
โบทโบทโบทนี่นี่ดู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 
เกียรเห็นผมไหมถ้าคนเกียรไม่เห็นผมแปลว่าผมปลอดภัย
นี่
เ
นี่
เสี่ยวไม่แตกแล้ววะ
ไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้
ในกรงเลี้ยง
พี่ไม่ได้เป็น
ให้อาหารได้ไหมดิ
จบแล้วไม่มี
โบ๊ทปิน
ละ
โบ๊ทปินได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้อยู่ผมกระโดดขึ้นมามั่วๆมันขึ้นมาเฉยเลย
พี่พี่มีพี่มีเรื่องอยากจะบอกอ่ะเฮ้ยนั่นไงไอตัวน้ำเงินเป็นไอตัวน้ำเงินเป็นไอตัวน้ำเงินเป็นดูดู หลัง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 
มัน
ใครใครใครเป็น sheriff ใครเป็น sheriff ยิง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 แล้วเออยิงยิงยิงบดบดยิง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 เออ นั่นเลย ทำดี
ง่ายเกิน ไอ้เดี๋ยวสาวมากินศพแล้ว
นะ
โอ้โหเอา
ยัง
ยัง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 
ยังยังแม่
โอ้โห
โอ้ยยังเป็นคนดีอยู่เลยยังจะเป็น
อุ้ย
โอ้โหอะไรวะ
คนดีอยู่เลย
พี่โต้งแดงขจีเลย
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมฉันเห็นปืน drop ตรงเนี้ย
ฮะคนออกหรือเปล่า
เฮ้ยมันเอาปืนออกได้ยังไงอะ เฮ้ยทำได้ไงอะ
เธอมาทำให้หมาลายอยู่กับตายแล้วตายอีกอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
โต้งอย่าเข้ามาพี่ผมมี
อุ้ย
เอ้
เฮ้ย
พี่กิต
เอาแล้ว
อีดา
เนียนมากตอนนี้ผมแอบเนียนมากไม่มีใครเห็นผมแน่นอน
พี่กิต
อยากโดนรูปคมอ่ะ
รั่วเรียบร้อย <chuckles>
นอนคว่ำไปแล้ว
อุ๊ยเขาเงียบจังเขาเงียบกันจังเลย
เอ้า
เออ
ผมว่าคุณผมว่าคุณ
พี่กิจเขาแต่ง
เงียบเหมือน
ผมว่า
ตัวเป็นยังไงนะ
ผมว่า
เหมือนจะเป็นชุดสีขาวๆนะ
ติดดาวครับ
ไม่รู้
เขาจะมีตาสีเหลือง
ใช่ไหม
ขาวล้วนๆเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ขาวล้วนเลยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
เอาแล้วล็อกเป้าหมายล็อกเป้าหมาย
ล้วนเลย
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
เฮ้ยพี่เห็นผมไหม
ไม่เห็นครับไม่เห็น
เฮ้ยไม่เห็นแสดงว่าผมเนียน
ผมจะใบ้ให้คนมีกล้าม
อ้าว
เฮ้ย
พี่เป็นคนหนึ่ง
โอ้โห
มั่วแล้วผมว่า ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่ละ
<laughs>
<chuckles>
คนมีกล้าม
ผมจะใบ้ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมผมมีรูปติดอะ
หืม
เฮ้ยทำไมไม่มี
อุ้ย
ผมมีรูปติดกำแพง
ฆาตกรฟันเลยแสดงว่าต้องเป็นหนึ่งในพวกเรานี่แน่
ทำไม
ผมเจอผมเจอ
ทำไมไดทำไมไดโนเสาร์นั่งชิวจังวะ
เออ ไดโนเสาร์ปะเนี่ย
ไดโนเสาร์เนียนมากเลยเฮ้ย
ๆไม่เกี่ยวนะไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
ผมว่าไอเอลอะเอลเอลเอล
ฮะ อ๋อคุณโบทเป็นแน่ๆเลย
อ่า
เอลเป็นเอลเป็น
โบทแน่ๆคุณโบทแน่ๆคุณโบทแน่
เชื่อใจดิเคยเป็นที่ไหนอ่ะ
พี่โบ๊ทถือปืน
ๆตอนนี้ไงตอนนี้ไงตอนนี้ไง <laughs> เฮ้ยเขาถือปืนจริงด้วยโอเคเขาถือปืน
เอลเป็นพี่ เอลเป็น
เขาถือปืนเราฆ่าเราเราฆ่าเขาก่อนเลย
ผมเห็นไอเอล หลบหลบซ่อนๆอยู่ตรงนี้
ไหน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 เดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิงเอง
เฮ้ยมีเอลอุ้ยอุ้ยเอลเอลจริงด้วยเอลจริงด้วยเอลจริงเอลจริงแล้วปามีดใส่ผมปามีดใส่ผมอยู่ชั้นล่างเมื่อกี้เลย
เออ โอ้โหไม่โดนพระเอ้ย
ชั้นล่างเหรอ
เมื่อกี้ปามีดใส่ผมเลยนู่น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 
เดี๋ยวพี่ได้เองนะ ไหนวะ
หมดแล้ว
แต่เนี่ยนั่นนั่นตรงอุโมงค์ตรงอุโมงค์ด้านขวาด้านขวา
ขวาใช่ไหมขวาเข้าไปในซอยนี่เลยใช่ไหม
เลยคุณโบ๊ทตรงมาตรการใช่ใช่ใช่
พี่ระวังโดนปาดตูดนะ
มันขึ้น
ด้านล่าง
มันขึ้นยังไงวะ
จะบอกว่าผมจะบอกว่าขวาด้านล่าง
ขวาขวาล่างขวานี้ใช่ไหม
ชั้นล่าง ใช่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 
เออ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผมว่าแล้วมันต้องใช่
พี่อยากบอกว่า
จะไปเฉือนเขา
ตายไปตั้งนานแล้วอ่ะเว้ย
อ้าว จะไปเฉือนเขาหรือเขาเฉือนนะ
ผมนี่ ยอดนักสืบโคโคนม
อันเป็นไรไดโนเสาร์ตัวนี้จะกลายไปเอ้ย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 ได้ปืนไหมได้ปืนไหม
ได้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 
ไม่ น้องพีใช้พลังแห่งกล้ามต่อยเลย
อีกหนึ่งร้อยอีกหนึ่งร้อยเอ็กพีเกมจะจบ
ความเกเรของผม
จัดการยิง
ยิง
ผมเจอละผมเจอละ
ยิงยิงยิงไดโนเสาร์เกมจะจบใช่ไหมพี่
ปุ้ง เฮ้ยไม่เกี่ยวนะ
อุ้ย
ผมเอง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ในอุโมงค์กาลิเวอร์อยู่ในอุโมงค์กาลิเวอร์
อยู่มันอยู่มันอยู่หลังเนี่ยเข้าเข้าเดินเข้าไปเลยนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเวลาหมดก่อน
อุ้ย รอดรอดโอ้โห
ใช่ไหมกีดพี่ตายแล้วใช่ไหมกีด
ก็คือเอลคนนั้นก็คือพี่
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
โต้เองนะครับทุกคน
ดีอีกแล้วนะ
สีแดงอีกแล้วว่า
อ่ะ
อื
ปาดคอ
ม
เห็นเรื่องละ
ไป อยู่แค่ขนาดนี้
พี่โบ๊ทอย่านะพี่
ฉันว่าโบ๊ทเป็นว่ะเพราะว่า
ถ้าไม่ ถ้าไม่ไม่ปาดพี่จะปาดแล้วนะ
โอกาส โอกาสโบ๊ทอะโอโอกาสโบ๊ทเป็นสูงมากจริงๆเพราะว่าโบ๊ทยังไม่ได้เป็นเลย ใช่ไหมโบ๊ทตานี้เป็นใช่ไหมสีแดงใช่ไหมเราอะ
เฮ้ย
ผมมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
เฮ้ยพี่โบ๊ทอย่าอย่าพี่
เฮ้ยกิดอะไรจ้วงอะไรเมื่อกี้
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยกิดเป็นกิด ชัดเจนมาก
อ้าวเอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน
เดินสองรอบอยู่เดินสองรอบ
แย่แล้ว
เอ้า
ว้าวเอ้า
แย่ละแย่ละพี่โบ๊ทหลบก่อน
แล้วมาเจอเฉยเลย
เฮ้ย
พี่
เชื่อพี่รอดเดี๋ยวดู
เฮ้ยโบ๊ทระวังนะ
รอดเดี๋ยวเชื่อพี่มันต้องผมว่าผมรอดป่ะ
โอ้
พี่
อังกฤษเนี่ยเป็นคนไม่ดี
พี่
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลไกด์ฮัลโหลไกด์
อือหือ ฟันไม่ตาย
ผมไม่ตาย
โอ้ ฟันไม่ตายพลังกล้าม
ผมไม่ตาย
เอามาตาเอามาตาเอามาตา
พลังกล้าม
ผมยิงไม่ตายด้วย
อะ
เฮ้ย
<laughs> มีคนตอนนั้นเนี่ย
โอ้โห
กล้ามผมแน่นไง
พลังกล้าม บ้าเอ้ย
แล้วกล้ามผมหนีบมีดพี่ไปไง
อืมกล้ามดิ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นอายาอยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ย อันแน่อันแน่แน่แน่
อะไรครับบ้าน
ผมเอาผมยิงนะ
เชื่อ พี่ไม่น่าไปเดินไปหาน้องเลยจังหวะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ
โอ้
้
เป็นไง
ยเอาว่ะ
แล้วผมแม่นด้วย
เรียบร้อยนักกล้าม วี เอส นักอะไรนี่
โดน
นัก
นักกล้าม
โดน
โบ๊ทแน่ๆมั่นใจตาเนี้ยมันแบบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือมันต้องเป็นแล้วปะ
พี่โต้งแน่ๆเลยอ่ะ
อ่ะ
เอ้ย
แล้วเราจะไปพี่
ตีกันทำไม
อุ้ยตกใจหมด
พูดอย่างนี้พี่โต้ง
เราจะตีกันทำไมนี่หืนี่มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีอะไรเฮ้ยมีคนตามผมอยู่หนึ่งคนหนึ่ง คนตามผมอยู่หนึ่งคนเอ้า
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ไม่ใช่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 
ไม่ไม่ใช่พวกเรา คนนั้นต้องเป็นพี่โต้ง
เอาอีกแล้วโดนตลอดจ้า
เดี๋ยวกับผมปลอดภัยแน่ๆเอ่อ
ปืนยิงไดโนเสาร์ตายไหม
ผมว่าเราไม่ตายนะ เดี๋ยวเสาค่อนข้างที่จะอึด
อุ้ยมีห้องน้ำด้วยอ่ะ
ผมได้ยินเฮ้ย
เฮ้ยเขาสำรวจแล้วเขาสำรวจหาคน
คนหาคนบ้าอะไรล่ะ
ผมเห็นพี่โต้งผมเห็นพี่โต้งตอนนี้
<laughs>
มั่วไปเรื่อยอ่ะแล้วเธอ
เฮ้ยพี่กิตหรือเปล่าพี่กิตหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช
ขอร้อง่
บ้าหรือเปล่า
อุ้ยตกใจหมด
เจอพี่โต้งเจอพี่โต้งแล้วพี่โต้งไล่หาคนอยู่ตรงพื้นด้านล่าง
เป็นป่านนี้
พี่โต้งเอาผมแน่เลยเนี่ย
มั่วไปเรื่อยแล้วเธออะ
คนคนมีกล้ามเป็น
อ้าว
<laughs>
ล็อกเป้าอยู่แล้ว
มีกล้ามไปตลอดเลยอะ
ล็อกเป้าหมาย
ไม่ไม่ตอนตอนนั้นผมอยู่กับ
ล็อกเป้าหมาย
ไดโนเสาร์ไงผมอยู่ในไดโนเสาร์อยู่ผมมีพยาน
อ่า เขาใช้
ไม่เดี๋ยว
โอ้ โอ้ โอ้โห
ตรงไหนอ่ะเขาข้ามตรงไหนเนี่ย
ผมว่าละ ผมว่าแล้วพี่โต้งต้องเป็น
อะไร เดี๋ยวป้ายยาเก่งนะเราอ่ะเออ
พี่โต้ก็จะมากินเลือดที่เล็กแล้ว อ่ะทำไมเงียบจัง
เออมาทำให้หมาลาย
อ้าว
<chuckles> อยู่กับตายแล้วตายอีกอ่ะ
ยิง
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
รีบว่ะ
พี่โต้งโดนไดโนเสาร์กิน อืม
รีบว่ะเราอ่ะ
อืม โอ้
เออผมหลุดนิดนึง
คือแบบ คือแบบ ผมตายแบบ
หมา
ผมตายช็อตเดิมอ่ะ ผมตายช็อตเดิมเลยอ่ะ คือแบบ
โอ้โห
ไปอยู่ใกล้ใครคือผมตายอ่ะ อะไรวะ
สงสารกิจมากเลยแม่งกิจมาตลอดเลย ไม่ได้เป็นแล้วตอนนี้มั่นใจ <laughs> พี่อ่ะ
สันนิษฐานได้เลยว่าผมอยู่ใกล้ใครคนนั้นเป็น
โอ้ โอเค
เอาเอาเอาเขาโอ้อะไรเขาโอ้อะไรนะ
ก็ได้วะ
กิดมาอยู่กับพี่ดีกว่าคือ คือพี่ไม่ค่อยได้
ไปพี่
เฮ้ยคุณกิตเป็นคุณกิตเป็นคุณกิตเป็น
เป็นไง
ไป
โอ้เฮ้ยเฮ้ยโบอสตามมาไหมอ่ะ มันแปลก
เอ้าทำไมอ่ะอ่า
แปลกๆนะเราอ่ะ
เนี่ยผมมาแล้วพี่ นี่พี่
โอเคจัดไปไปด้วยกัน
ไป ไปพี่ ถ้าผมร้องเอื้อกเลยก็รู้นะ โอเค
โอเคโอเคได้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 
เฮ้ย
วางแผนอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
โอเค
ชัดชัดมากชัดกว่านี้ก็
เฮ้ย
โอ้ย
เต็ม
ไม่รู้ว่า
ผมรู้แล้วใครเป็น
หน้าเลย ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว
ผมรู้แล้วใคร
ผมเห็นแล้ว
โบทเป็นโบ
เป็นผมรู้แล้วใคร
ผมเห็น
ทเป็นโบทเป็น
เป็น ผมรู้แล้วใครเป็นเมื่อกี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วมีคนหนึ่งหายไป
ผมเห็นพี่
พี่ พี่อยู่ไหน
พี่ระวังพี่พี่ระวัง
ผมเห็นพี่กินดมพื้นตอนนั้นต่อตาเลยเมื่อกี้
ฉันว่าเลย
ผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
เราไปหาฆาตกรดีกว่าเมื่อกี้ผมเห็นตาหน้าต่อตาผมตามหลังคุณกิตอยู่
<laughs>
ผมยังไม่ได้เล่นเลย
ตายแน่ตายแน่ยิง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 
อยู่ไหนกันหลอมเฮ้ยอยู่ไหนกัน
ไม่ให้ตานี้คนมีกล้ามไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
ฮัลโหลเอ้ย
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะทำไมมันดูเสียงมันใกล้จังเลย
เออ
เฮ้ยผมเห็นอีกแล้ว
เขาอยู่ไหนกันน่ะ
ผมเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์
เขาอยู่ใน
อันเด่นนะ
ที่ศพ เฮ้ยคุณตายตรงนี้ด้วยเหรอ
ฮัลโหลไอ้ใครนะข้างหน้ารอด้วย
กลัว
เออ
จะมีที่แอบให้ผมไหมนะแถวนี้จะมีที่แอบไว้ไดโนเสาร์ตัวน้อยๆหรือเปล่า
อยู่ไหนอ้าวไปไหนวะ อ้าว
ตัวไม่น้อยนะไดโนเสาร์ตัวไม่น้อย
ห้องมันตัน <laughs> นี่แล้วคิดว่าดีเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอผมเจอผมเจออุ้ย
เครียด
เฮ้ยแสดงว่าเจอว่าอยู่
พี่ระวังคุณพีคุณพีด้านหลังคุณพีอย่าเดินมาทางนั้นคุณพี
เดินข้างหลัง
อุ้ย
เอ้า เอ้า
ชัดเหรอ
เอ้า
ตรงไหน
อะไรอะไร
อยู่ไหนยังจะไม่เจอใคร
คุณโบ๊ท ระวังระวัง
ว้าว เป็นแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
ระวัง
ฝากเก็บปืนด้วยฝากเก็บปืนไว้โบไอพีอะไรพี
ผมห้ามไม่ทัน
ไม่นะพี่โต้ง
ฆาตกรอยู่ไหน
อยู่ไหนกัน
ฝากเก็บปืนด้วยฝากเก็บปืนด้วยโอ้โหเฝ้าปืนแล้วอะ
พี่หาผมไม่เจอหรอก
เยี่ยมกันโดนเยี่ยมกันโดน
อยู่ไหน
เฮ้ย
เขาป้าดับไม่เป็นเขาป้าดับไม่เป็นเขาป้าดับไม่เป็น
พลังแห่งกล้าม
มาเลยผมเอากำหนีปืนมันละ
ป้าดับไม่เป็นเขาป้าดับไม่เป็นช่วยผมด้วย
พลังแห่งกล้ามพลังแห่งกล้ามต้องมาละ
น้องน้อง
ป้าดับไม่เป็นเขาป้าดับไม่เป็น
โบท โบทโบทคลิกคลิกขวาค้างมันจะเป็นปามีด
อ้าวไปบอกใคร
อ๋อ
แบบ
ไดโนเสาร์ไป
ดับเบิลคลิกสองทีอะ
เดินสวายเดินสวายตัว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 เขาปา
คลิกขวา
ไม่
มาแล้วเขาปามาแล้วเขาปามาแล้ว
โอ้ย ไม่จำกัดเลยเหรอไอ้ ไอ้
ปามาแล้ว เดินเสาจุกตัวยักษ์ใหญ่
มานี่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 
ไปพลังกล้ามพลังแห่งกล้ามพี
อยู่
ออกมาสิจ๊ะ
ไหนแล้วกบ
ออกมาดิพี่
เฮ้ย
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาแล้ว battle แล้วเอ้ย
บ้าเอ้ย
เฮ้ย
นี่
เอ้า
อู้แม่นเกิน
อยู่ไหน อยู่ในแกน
พี่พลังกล้ามแพ้พี่
เอ้ยเร็ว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 
เอ้ยปืน
เร็ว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 
ไอ้
ยิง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 
อีกสิบวิอีกสิบวิ
ยิง ยิงยิง
อีกสิบวิ
ยิงเอา ลุ้นมากเลยตาเนี้ย
เงียบเลยเพลงมันไม่มีเพลงตื้อตื้อตื้อ
ไม่อยากจะเชื่อ
ตื้อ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 
เฮ้ยนี่คือการเล่น murder ครั้งแรกของโบ๊ทนะแต่แบบเอาเรื่องนะคนเนี้ย โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับ Murder Mystery สอง โอ้โหบอกเลยว่ายังสนุกอีกเช่นเคยฮะแล้วครั้งหน้าจะเป็น map อะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บายบ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้